ท่านบอกข้าไม่ต้องการละต้องการให้เองสวดมนต์ อย่างเดียวเลยท่านบอก ข้าต้องการให้เองสวดมนต์ เพราะเองสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ย เองมีประโยชน์กับตัวเองทุกครั้ง ใช่ไหม เองสวดไปนานๆเข้าเนี่ย เองจะมีประโยชน์มากเลยท่านบอก สวดมนต์ไม่ใช่เหมือน อย่างอื่นท่านว่าสวดมนต์เนี่ย มันเป็นพุทธมนต์มันเป็นบารมีทั้ง10หรือ20หรือ30มันอยู่ที่เอง ท่านรวมไปแล้วพระพุทธเจ้าทุกองค์แหละ มันไม่เหมือนพวกทานพวกศีลพวกเนกขัมมะนะไม่ใช่ มันเป็นบารมีรวม10ทัศ หรือ30ถ้าเป็นหลวงปู่ก็ มันมากท่านบอก มันมากที่มันบันทึกมาก แล้วในอนาคตเนี่ย จิตเองจะอยู่กับไตรสรณาคมพระเองสวดเป็นนานๆเข้า มันเป็นคลื่นเดียวกันกับพระพุทธเจ้าในอดีตทุกองค์ กับโพธิสัตว์ในอนาคตทุกองค์ ปัจเจกหรือกับพระอรหันต์ที่ท่าน นิพพานไปแล้วเป็นกระแสเดียวกัน เพราะจิตอยู่ที่ไตรสรณาคม เริ่มจากการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย มันอยู่ในนั่นเสร็จปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็จะคิดออกว่าจะสร้างบารมียังไง ถ้าเองปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เองจะรู้จะเข้าใจว่า จะสร้างยังไง ถ้าเองเป็นพระปัจเจกเองจะเข้ารู้ แต่ถ้าเองจะไม่เกิดเองก็จะรู้ว่าจะทำยังไงไง เข้าใจไหม อ้าวก็ถูกแล้ว ทำไมถ้ามึงนาและสาขาเนี่ย ต้องให้เราสวดมนต์ล่ะ
ใช่
เพราะต้อง
ต้องใช้เรา
เลี้ยงชีพ จุดใหญ่เลยท่านบอกเองต้องเลี้ยงชีพด้วยพุทธมนต์นี่แหละ เมื่อใหม่ๆหลวงตายังไม่รู้หรอกเอ๊ะเลี้ยงชีพได้ยังไงวะ สวดมนต์เนี่ยเองไม่ต้องมาเรียนเลยทางโลกท่านบอกเองสวดมนต์เนี่ยชีวิตเองเนี่ย หน้ามือเป็นหลังมือกับฆราวาสเลยท่านบอก หน้ามือกับหลังมือเป็นเองทำงานเนี่ยเองทำงานเองปลดเกษียณแล้วเองได้เท่าไหร่เองสวดมนต์เนี่ยมากกว่านั้นเป็น ประมาณไม่เท่าโอ้โหเยอะเลยท่านบอก พอสวดไปสวดไปสวดไปเริ่มรู้ไปรู้ไปยิ่งตอนนี้ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ในรู้ <coughs> เพราะเหตุไร เพราะสวดมนต์เนี่ย ถ้าหลวงตาไม่สวดมนต์ล่ะหลวงตาคิดอะไรออกไหม
ไม่ออก
ก็จริงอ่ะใช่ไหมเพราะนั้นท่านต้องการให้เราสวดมนต์